โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ยชิบหาย
ไอ้ต้า ไอ้อา บ้าเอ้ย มึงทำไมไม่รอกู
โอ้ย แค่จะไปรอ
แล้วมึงก็บอกว่าเป็นเกลอกัน
โอ้ย กูวิ่งบ่ได้
มึงยังขยันอีก ไอ้ผีก็ขยันเหลือเกินกลางวันก็หลอก อะไรของมึงอีกวะ ไอ้บ้าเอ้ย อะไรอีกวะ
โอ้ยเหี้ยตามมาตบปาก
อะไรของมึงอีกวะไอ้ตา
โอ้ย อีโง่ โอ้ย
ไอ้ตา ทำไมมึงเงียบไปวะ ใจกูไม่ดีอีกแล้ว มึงมันเงียบเงียบ โอ้ย ขยันตามก็มาหากูในบ้านเอียง เฮ้ย กูทนไม่ไหวแล้วเว้ย ขยันเหลือเกิน อีปีเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย จุก โอ้ย
พวกเองรู้ไหมวะ ว่าตอนเนี้ยผีชอน มันเฮี้ยนแค่ไหน
ใช่ เราต้องไปบอกไอ้บอลว่าเมียมันอ่ะเป็นผี
เออ
กูไม่ไปกับพวกมึงหรอกมาลูก
เอา ไอ้ชนเดี๋ยว มึงจะไปไหน
ผมไม่ไปไม่ได้พี่
ไม่ได้เว้ย มึงต้องไปกับพวกกูเพราะมึงอะ ตัวดีเลย
ไอ้อาร์ต มึงเชื่อกูไหม ว่าต้องมีมือยาวๆอะล้วงมาเก็บของ
เหมือนอย่างในหนังใช่ไหมวะ
ไหนมือมึงวะ
ไม่เห็นมีมือเลยพี่
ใจเย็นนะ แต่มันก็จริงอย่างที่ไอ้ชนมันพูดนะเว้ย
ใจเย็น เฮ้ย เหี้ยนึกว่าผี เหี้ย
เหนื่อยชิบหาย
เฮ้ยไป
ไอ้ชน ไอ้อาร์ต เฮ้ยตา ดีเลย เจ้ามึงสามคน กูให้ชวนไปกินเหล้าที่บ้านหน่อย พวกมึงเป็นอะไรวะ
อย่าบอกนะ ว่ามึงอยู่กับ กูจะบอกมึงว่า เมียมึงเป็น อะไรของมึงวะ ตาเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยยุกยิกยุกยิก
ตาหัวใหญ่ไหมสัตว์
อุ้ย อีกแล้ว เฮ้ย
อ๋อ น้องชอนนี่ เมียกูเอง พวกมึงจำไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย แหม เมียกูสวยจนถึงขนาดพวกมึงตกใจเลยเหรอวะ ไปไปไปกินเหล้าบ้านกู
เฮ้ย
ไป ไป
ไอ้ตาไปไอ้ตามากับกู
ไปแล้ว
ไอ้ตามากับกูไอ้เหี้ยมากับกู
ชันนี่ เมียพี่ เอาของมาให้เพื่อนกินหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรกัน
พวกมึงเป็นอะไรเนี่ย หรือว่าพวกมึงอ่ะ ยังตะลึงในความสวยของน้องชันนี่ของกู น่ารักอ่ะ เฮ้ยพวกมึง ดู
เออเมียมึงเต้นสวย
โอ้ย น่ารัก ชอบชอบ โอ้ย
เฮียอย่าดูไอ้สัตว์กูบัง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพวกมึง เมียกูเต้นสวยขนาดนี้
เออเมียมึงเต้นสวย โอ้
ดูดิ
กูต้องมาดูเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เซ็กซี่ มึงดูหน้าเมียกู
ไอ้สัส
ชันนี่เมียพี่ มานั่งกินกับเพื่อนพี่
โอ้ มึงจะเรียกมาทำเหี้ยอะไร
เออ จะเรียกทำเหี้ยอะไรวะอุ้ย
โอ้โห
นั่งเด่นเป็นสง่าด้วย
เมียข้าสวยขนาดนี้
โอ้
ข้าละอดใจไม่ไหว
โอ้โห
ข้าละอยากกลืนกินไปทั้งตัว
โหภาพบาดตาไอ้สัตว์อย่าดูโอ้โห
โอ้ย
โอ้โหเหี้ย ดมจักรแล้ว
ชันนี่ เดี๋ยวชันนี่อ่ะ นั่งเป็นเพื่อนพวกพี่ก่อนนะ
ถาม
เดี๋ยวพี่อ่ะจะไปยิงกระต่ายแล้วเดี๋ยวพี่มา เฮ้ย ช่วงกูไม่อยู่อ่ะพวกมึงอย่ามาเกาะแกะเมียกูนะเว้ย
โอ้โห
ไอ้ชน เดี๋ยวมึงไปเป็นเพื่อนกูหน่อย ไป
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ชอน
เอาไปกันเลย
โอ้โห
ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องกลัว ชน
ไอ้ตา ยื่นมือมาเลย
โอ้โห
โอ้ ยื่นมาชนเลยตา
โอ้โห มึงชนไปเลยไอ้สัตว์บ้านกูอยู่เมืองกาญ
โอ้ยมึง มาเหนอเลย
ชอน เมียพี่เป็นผี เมียพี่ตายแล้ว ไม่อยู่แล้ว
กูไม่ชนบ้านกูอยู่เมืองกาญ แก้วกูหมดแล้ว
ชน
ไอ้ตา ตามึงกูแล้ว มึงสิวิ่งอยู่บ่
กูบอกได้เลย
แลน ก็ไม่อยู่แล้ววะไอ้ตาเราด้วยไอ้ตา
พวกมึงหล่นหาที่ตาย เสือกเรื่องของกู พวกมึงสมควรตาย
ชรนี่ ปล่อยเพื่อนพี่ไปเถอะ หยุดสร้างเวรสร้างกรรมสักที ถือว่าพี่ขอร้อง แต่พี่สัญญานะ ว่าพี่อะ
อ้าว นึกว่าผ้ายัน กางเกงในนี่หว่า
พี่จะเผากางเกงในไปให้ชอน วันละตัว หรือสองตัวก็ได้
ไร้สาระ